สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับมีวิกผมผู้ชายนะครับผม รุ่นใหม่เข้ามานะครับผมจะเป็นรุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นงานดัดทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ งานนะครับผมงานจะเป็นงานทอขวัญนะครับผมงานยีโคนทอขวัญนะครับผมงานจะเป็นงานตัวที่ดัดทั้งทรงเลยนะครับผมผมฟูๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆนะทุกคน แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวิกผมแท้สามารถทำอะไรได้บ้าง วิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม สามารถย้อมทำสีได้นะครับ นี่ ด้านในนะครับด้านในจะเป็นงานทอผ้านะครับผมกันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับผมสวมใส่สบายนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูกันนะครับผมลักษณะการใส่นะครับเราใส่เหมือนใส่หมวกนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยปึ๊บ สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทรงนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถ inbox ทักไลน์ได้เลยนะครับผมหรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ สวยอยู่นะ ฟูฟูสำหรับใครที่ชอบผมฟูฟูนะ รุ่นนี้แนะนำนะครับตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผม